มีทั้งหมด สี่ กรณีด้วยกันนะคะ เพราะฉะนั้นเอาอันแรกก่อน no no นะคะ กรณีที่ฟังก์ชันไม่มีการรับค่าและก็ไม่มีการคืนค่านะคะ ซึ่งก็ ลูกอย่าพยายามไปเปิดของเก่านะคะ อันนี้นะคะ ง่ายที่สุดก็คือที่เราทำกันแล้วนะคะ มาเขียนพร้อมกันนะคะ คือการเขียนฟังก์ชัน say hello นะคะ อันนี้เราทำไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นอย่าก๊อปมานะคะลูกนะ ให้เขียนไปพร้อมกับอาจารย์นะคะอ่านะคะ บรรทัดแรกนะคะ เวลาเราเขียนเนี่ยนะคะ เราต้องจะเขียนฟังก์ชันเราก็มีการ define ฟังก์ชันก่อน นะ เราต้องมี define หรือว่าสร้างนะคะ แล้วเมื่อเรา define แล้วนะคะ เราถึงจะ call ฟังก์ชันได้ นะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ มันเป็น main code นะ โปรแกรมเนี้ยนะคะ มันเป็น main code นะคะอ่านะคะ main code ก็คือตัวโปรแกรมหลักนะมาอยู่ตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันตรงเนี้ยมันจะมีฟังก์ชันเยอะแยะมากมายเป็นร้อยเป็นพันจะอยู่ส่วนข้างบน ซึ่งพอเราเขียนเยอะเนี่ยเราจะแยกไฟล์ออกไปเป็นอีกไฟล์หนึ่งได้นะคะ ก็สมมุติแต่เราตอนนี้เราทำด้วย Jupyter Notebook เราจึงไม่สามารถแยกฟังก์ชันไปอยู่ในอีกไฟล์หนึ่งนะคะ ซึ่งไฟล์นั้นจะนามสกุล .py นะคะ แล้วเวลาเราเรียกเราก็จะ import เข้ามาเหมือนเรา import library ต่างๆนะคะนะทีนี้เราไม่ทำนะคะ เพราะว่าเราใช้ Jupyter Notebook แล้วก็เรามีฟังก์ชันแค่เนี่ยแค่นิดเดียวเองนะหนึ่งฟังก์ชันสองฟังก์ชันตรงนี้นะคะสำหรับโจทย์หนึ่งโจทย์เนาะเพราะฉะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไป โยงไปหาตัวตัวไฟล์ใหม่นะคะที่เป็นไฟล์ .py ก็ไม่ต้องนะคะ ทีนี้ เวลาเราเขียนเราก็เลยต้องมีอย่างนี้ define function ก่อนนะคะ แล้วก็ตามด้วย call function ตรงส่วนที่ call function เนี่ยนะคะ ตรงนี้มันจะเป็น main code นะคะ ทีนี้เราก็เริ่มต้นด้วยว่าเป็นฟังก์ชันที่ไม่มีการรับค่าใช่ไหมคะ แล้วก็ไม่มีการคืนค่านะนะคะ ไม่รับและไม่คืนก็คือไม่ return นะคะนะ เพราะฉะนั้นง่ายที่สุดก็คือฟังก์ชันประเภทนี้แหละนะคะอ่ะมันก็จะเป็นการ เราที่เราทำอะไรล่ะ เราต้องการให้มัน print hello เฉยๆใช่ไหม แล้วก็ตั้งชื่อฟังก์ชันให้มันสื่อ เราก็ตั้งฟังก์ชันชื่อว่า hello แล้วกัน นะคะ เวลาตั้งชื่อฟังก์ชันนะ ก็เหมือนกับฟังก์ชันใน Python ปกติเนาะ ก็คือต้องปิดด้วยวงเล็บ นะคะ ต้องปิดด้วยวงเล็บนะ โอเค นะคะ พอเราตั้งชื่อฟังก์ชันเสร็จแล้วนะคะ ว่าเรารู้แล้วว่าเราจะต้องการตั้งชื่อว่า hello function เราก็จะมา define ด้วยคำสั่ง def นะคะ แล้วก็ hello นะคะ ปิดโคลอนนะคะ ตรงนี้เราก็ อันนี้คือง่ายสุดนะคะ เราก็สั่ง hello นะคะ เราจะสั่งอีกบรรทัดก็ได้นะคะ กี่อันก็ได้แล้วแต่เรานี่โจทย์มันง่ายนะคะ เพราะนั้น shift enter run ผลนะคะเราก็ได้ผลอย่างนี้นะคะ เราเรียกกี่ครั้งก็ได้นะคะ นี่คือข้อดีของมันก็คือเราเรียกกี่ครั้งกี่หนก็ได้ อย่างนี้นะคะนี่จะเรียกทั้งหมด สี่ ครั้งด้วยกันนะคะสำหรับฟังก์ชัน hello นะคะ นี่ก็คือข้อดีที่การเขียนออกมาเป็นเป็นตัว functional programming หรือเป็น section section อะนะคะนะก็จะเป็นอย่างนี้ อันนี้คือเคสแรกนะคะ นี่คือเคสแรกนะ กรณีที่ฟังก์ชันไม่มีการรับค่าและไม่มีการคืนค่านะคะ ก็จะได้อย่างนี้ อันนี้เพราะฉะนั้นก็จะมาอันที่สองนะคะ อันที่สองก็จะเป็นกรณีที่ นะคะ เป็นกรณีที่ ฟังก์ชันมีการรับค่า มีการรับค่านะคะ แสดงว่าอาจารย์ส่งค่าเข้าไปเนาะ มีการรับค่านะ แต่ไม่มีการคืนค่า นะคะ ไม่มีการคืนค่าคือไม่ได้ใช้คำสั่ง return นะคะ ไม่มีการคืนค่าคือไม่ได้ใช้คำสั่ง return นะคะ เพราะฉะนั้นฟังก์ชันมีการรับค่านะคะ แสดงว่าต้องส่งแล้วถึงรับนะคะอ่ะโอเคนะคะ โจทย์ก็อย่างที่เราเห็นกันนะคะ ที่ครั้งที่แล้วนะคะ ก็คือโจทย์การเขียนตัวฟังก์ชัน Happy Birthday นั่นเอง นะคะ อ่ะเราจะมีการ เรียกใช้ฟังก์ชัน Happy Birthday นะคะ แล้วเราก็จะมีการส่งชื่อเข้าไปใช่ไหมคะนะเพราะฉะนั้นนะคะ บรรทัดแรกที่เวลาเราต้องทำก็คือการที่เราต้อง define ฟังก์ชัน นะคะ แล้วเราก็ตามด้วยการ call ฟังก์ชันเสมอนะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะมันก็คือ main code นั่นเองนะคะอาจารย์ก็จะวงเล็บไว้ให้อย่างนี้นะคะ เป็น main code เนาะ โอเคนะคะ ทีนี้เราจะเรียกฟังก์ชันอะไร อันนี้ลูกก็ขยับให้มันห่างบรรทัดกันนะคะ ฟังก์ชันนี้ก็จะเป็นฟังก์ชันชื่อว่า happy birthday เนาะ ตั้งชื่อให้สื่อ happy birthday นะคะ เราส่งค่าเข้าไปนะคะ ส่งแจนเข้าไป อย่างนี้คือการส่งค่า เมื่อส่งไปแล้วก็ต้องมีการรับนะ นะคะ เมื่อส่งไปแล้วต้องมีการรับค่านะคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะมา define ฟังก์ชัน happy birthday นะคะ ให้เหมือนเป๊ะเลยนะคะ นะคะ ชื่อต้องเหมือนเป๊ะเลยนะคะ happy birthday ตรงนี้เรารับมาเป็นตัวแปรหนึ่งตัวแปรหรือที่เรียกว่า parameter เนาะเรารับค่าเข้ามานะคะ เราก็รับเป็น name เรารับเป็นแจนเลยตรงๆไม่ได้นะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเรียกหลายๆชื่อนะลูกนะ เราจะมีเรียกหลายๆครั้ง เป็นแจน เป็นจอน เป็นโจได้หมดอะนะคะนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เราจะใส่ตัวแปรไปนะคะ เราส่งไปสองเราก็ต้องรับสอง เราส่งไปหนึ่งรับหนึ่งนะคะอ่ะโอเคนะคะ ก็เป็นฟังก์ชัน happy birthday เราก็จะทำการ print ใช่ไหมคะ ทำการ print เอา backslash n ไว้สักนิดนึงก่อนเนาะ happy birthday บรรทัดแรกนะคะ ส่วนบรรทัดที่สองเนี่ยนะคะ เราก็จะมี print โดยมีการใช้ชื่อด้วยเนาะ ที่เรามีการรับค่าเข้ามาแล้วเราก็ใช้งานมันนะ Happy birthday to you นะอ่ะแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นการใช้ตัวแปรที่รับค่าเข้ามาตัวนี้นะคะ ก็คือ name นั่นเอง อย่างนี้นะคะ แล้วตรงนี้ก็เป็นส่วนประกอบเฉยๆไม่มีอะไรนะคะนะแค่นี้นะคะ เพราะฉะนั้นแค่นี้เองนะคะ เรา Shift Enter รันผลค่ะนะคะ ทีนี้นะคะ การส่งค่าตรงนี้นะคะ ก็อย่างที่บอกนะคะ เราส่งค่าได้หลาย ๆ ค่านะคะ เราเรียกฟังก์ชันได้หลาย ๆ ครั้งนะคะะตรงนี้เราอาจจะเปลี่ยนนะคะะเป็นแจน เป็นโจนะคะ เป็นจอนอย่างเงี้ยนะคะ แต่เรารับตรงฟังก์ชันนี้ที่รับค่าก็จะรับค่าเป็นตัวแปรตัวแปรเดียวนะคะ ก็คือ name นะคะ เพราะฉะนั้นการเรียกแต่ละครั้งเนี่ยทำครั้งที่หนึ่งนะคะ เอาแจนไปทำก่อนนะพอทำครั้งแล้วก็ทำมาสองบรรทัดนี้ใช่ไหมพอครั้งที่สองก็เอาโจเข้าไปนะมันก็จะไล่จาก main code เนี่ยลงมาทีบรรทัดลงลงมาทีละบรรทัดบรรทัดบรรทัดอย่างนี้นะคะอ่ะแล้วในตัวฟังก์ชันมันก็ทำจากบนลงล่างเช่นเดียวกันนะคะโอเครันผลค่ะนะคะก็จะได้อย่างนี้ อย่างนี้คือการกรณีที่ฟังก์ชันมีการรับค่า แต่ไม่มีการคืนค่านะคะ อาจารย์ไม่มีการคืนค่านะคะ เพราะอาจารย์ยังไม่ได้มีคำสั่ง return ใด ๆ เลยนะคะ โอเคนะนี่กรณีที่สองนะโอเค ทีนี้ลองมากรณีที่สามนะคะ มันจะเป็นกรณีอาจารย์เรียงลำดับจากง่ายมายากนะคะ ทีนี้มันก็จะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรณีที่ฟังก์ชันไม่มีการรับค่าแต่มีการคืนค่า มันก็เป็นไปได้นะคะนะไม่มีการไม่มีการรับค่าแต่มีการคืนค่า มีการ return ออกมานะคะโอเค เช่น return ค่าออกมาเพื่อจะมาทำการ print ข้างนอก อย่างนี้นะคะ return ค่าจากฟังก์ชันออกมาเพื่อจะมาทำนู่นทำนี่อีกทีนึงข้างนอกที่ตรง main code ข้างนอกนะคะ โอเคนะคะ ทีนี้โจทย์ที่เราเห็นก็คือโจทย์การที่เราทำการรับชื่อนะคะ เป็นการรับชื่อเนาะแล้วก็ แล้วก็เป็นการนำผลส่งกลับมานะคะ แสดงผลข้างนอกนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเขียนฟังก์ชันในการรับ input นะคะ เราจะเขียนฟังก์ชันในการรับ input นะ โอเคนะ เป็นรับชื่อนะคะ เพราะนั้นบรรทัดแรกที่เราจะทำก็คือการ define the function นะคะ เมื่อเรา define แล้วเราก็ call the function อาจารย์จะพูดซ้ำไปซ้ำมาตรงนี้นะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่มันต้องจำให้ได้นะคะ เวลาสอบพวกเรามักจะลืมนะคะ มักจะลืมบางคนไป call ฟังก์ชันข้างบนด้วยความตกใจนะคะ มันมันไม่ได้นะคะ define function ต้องอยู่ข้างบน call เสมอนะคะ มันจะมีอะไรอยู่ก่อน อยู่ก่อน define ได้ไม่เป็นไรสมมุตินะ เช่น import math นะ หรือว่าอ่ะสมมุติว่า multiply เท่ากับ หนึ่ง อย่างเงี้ยนะคะ ได้ทั้งนั้นนะคะ มันมีอะไรอยู่ก่อนได้ทั้งนั้นนะคะ แต่มีข้อแม้แค่ว่าการ define function จะต้องอยู่ก่อน call เสมอนะคะทีนี้ตรงนี้เราเอาออกนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ใช้นะ เราก็ไม่ต้องไปเรียกให้มันเปลือง memory นะคะ โอเคนะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเขียนฟังก์ชันที่ทำการรับ input นะคะนะแทนที่แทนที่ที่ปกติสมมุติเรารับใช่ไหมเราเรารับค่าสักตัวหนึ่งเนี้ยนะรับชื่อสักชื่อหนึ่งนะคะ ปกติเราก็มา input ตรงนี้ใช่ไหมคะนะทีเนี้ยอาจารย์จะไม่ทำอย่างนี้นะคะ เราจะเขียนฟังก์ชันขึ้นมาเองนะคะ เราจะเขียนฟังก์ชันขึ้นมาเองนะนะคะเราก็ฟังก์ชันให้ตัวแปรตัว n นะคะรับค่ามาเนาะเป็นผลลัพธ์นะคะ เป็นผลลัพธ์จากฟังก์ชัน full name นะคะ เป็นผลลัพธ์จากฟังก์ชัน full name นะ ผลลัพธ์ที่ได้จากการคืนค่านะคะ จากฟังก์ชันชื่อว่า full name เนี่ยถูกเก็บไปในตัวแปร n นะคะ แล้วก็ทำการ print นะคะ ตัวแปร n นั้นนะคะ อย่างนี้นะนะคะ ทีนี้นะคะ ตรงนี้เดี๋ยวเราเขียนไว้นิดนึงก็ได้ เราจะได้มีคำอธิบายประกอบเนาะว่า full name นะคะ อย่างนี้นะ เดี๋ยวเราปริ้นนะคะอย่างนี้นะคะ ทีนี้เราก็พอเรารู้แล้วว่าตรง main code ของเราเนี่ยนี่ main code ของเราก็คือเราจะเรียกใช้ฟังก์ชัน full name ก่อนนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่เรามีการ return ค่าออกมาเนี่ย เราจะสามารถเก็บค่านั้นน่ะเก็บผลลัพธ์นั้นน่ะไปไว้ในตัวแปรได้นะคะ ถ้ามีการ return นะคะ ก็จะเก็บค่าไปในตัวแปรได้ เพื่อจะเอาไปทำนู่นนี่นั่นต่อได้นะคะ ทีนี้วิธีการเขียนตรงนี้นะคะ ถ้าลูกไม่เขียนอย่างนี้นะคะ ถ้าไม่เขียนอย่างนี้นะ จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะคะะแล้วก็ทำการ print อย่างนี้เลยก็ได้เหมือนกัน นะคะ อย่างนี้ก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็อันบรรทัดต่อมานี้ก็ไม่เอานะคะ อย่างนี้ก็ได้นะคะ คือไม่ต้องไปเก็บในตัวแปรก็ทำได้เหมือนกันนะคะอ่ะทีนี้นะคะ เราก็เขียนเพื่อความเข้าใจนะ ก็จะกลับไปเหมือนเดิมนะนะคะ n เท่ากับนะ นี้นะคะอ่ะไม่มีการรับค่าก็คือมันไม่มีการส่งค่า เป็นฟังก์ชันที่ไม่มีการรับค่าและไม่มีการและแต่มีการคืนค่านะ ไม่มีการรับค่าแสดงว่าตรงเนี้ยมันไม่มีอะไรข้างในนี้นะ ไม่มีนะคะ ไม่มีนะ โอเค เราก็ไป define ฟังก์ชันนี้นะคะ ฟังก์ชันชื่อว่า full name นะคะ เมื่อมันไม่มีการรับค่าตรงนี้ก็เลยไม่มีอะไรนะคะ ตรงนี้ต้องไม่มีอะไรนะคะ ในวงเล็บจะไม่มีพารามิเตอร์อะไรทั้งนั้นนะคะ เพราะมันไม่มีการรับค่า นะคะอ่าแต่ทีนี้นะคะเราก็มาทำการ คำสั่งของ full name ก็คือเราต้องการรับ input อย่างที่อาจารย์บอกเมื่อกี้นะคะ เราก็รับ input มานะคะรับ input ตั้งชื่อตัวแปรตามปกติเหมือนเราเขียน input ปกติเลยนะคะ enter your full name อย่างเงี้ยนะคะ ใช่ไหมนะคะ ตามปกติเราก็เขียนอย่างนี้ถูกไหมลูกนะคะ นี้เราก็จะทำการ return name ตัวนี้ออกไป นะคะ นี่แหละค่ะคือการมีการคืนค่านะคะ ก็คือมีการใช้คำสั่ง return นะคะ คืนค่าตัวแปรออกมานะคะะเราก็คืนค่าตัวแปรออกมานะคะ รันผลดูก่อนนะคะ รันผล เขียนอะไรก็เขียนไปนะคะอ่านะคะเพราะฉะนั้นมาดูว่ามันทำอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยเราเวลามันทำงานเนี่ยมันไม่ได้ไล่จากข้างบนนี้นะคะ มันจะไล่จากตรง main code นะคะ เพราะฉะนั้น main code อย่างแรกคือมันทำการเรียกใช้ฟังก์ชัน full name นะคะ ก่อนที่จะ print นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็จะไปเรียกใช้ฟังก์ชัน full name ข้างบนนี้นะคะ ฟังก์ชัน full name เริ่มที่บรรทัดใดก็ทำอย่างนั้นแหละค่ะ มันก็เริ่มที่คำสั่ง input ก่อนนะคะ แล้วจึง return ตัวแปร name ออกมานะคะ เมื่อทำตรงนี้เสร็จ return ออกมา มันก็จะกลับมาอยู่ที่บรรทัดนี้นะคะ แล้วจึงทำการ print นะคะ print นะคะ ทีนี้ตัวเนี้ยนะคะ เราใช้เป็น n ลูกจะใช้ name ซ้ำก็ได้ไม่เป็นไรนะคะนะ เพราะว่ามันมัน allocate memory คนละที่กันนะคะ มันมันชื่อซ้ำมันไม่เป็นไรนะคะ แต่ว่าเอาเพื่อความเข้าใจเนาะ เราก็จะใช้ชื่อคนชื่อตัวแปรคนละตัวกันแล้วกันนะคะนะ นี่ก็จะเป็น n นะคะ ก็คือตัวนี้นั่นเองนะคะ โอเค เป็น global variable นะคะ ตรงนี้พูดอีกอย่างหนึ่งเนาะว่าเป็น global variable ก็คือใช้ใน main code นะ ใช้ในโค้ดหลักนะคะ ใช้ในตัวโปรแกรมอะนะคะ ตัวแปรนี้นะ ทีนี้ส่วนตัวแปร name เนี่ยนะ เราเรียกว่า local variable นะคะ คือมันจะใช้เฉพาะใน ในฟังก์ชันนั้นๆเท่านั้นนะคะ นี่เอาง่ายๆพอนะคะนะเพราะฉะนั้นนี่ก็คือตัวอย่างนะคะว่ากรณีฟังก์ชันที่ไม่มีการรับค่านะคะ แต่มีการคืนค่านะคะ ไม่มีการรับค่านะ ตรงนี้นะคะ หมายความว่าตรงนี้นะคะ ไม่มีการรับค่า ไม่มีอะไรอยู่ในวงเล็บของฟังก์ชันนะคะ ไม่มีการรับค่านะ แต่มีการคืนค่าคือมีการใช้คำสั่ง return นะคะ ออกมานะเพราะฉะนั้นเราก็จะมาที่กรณีสุดท้ายนะคะ กรณีที่สี่และสุดท้ายแล้วนะคะ อันนี้ก็จะซับซ้อนที่สุดแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวโจทย์เราก็จะไม่ได้ยากนะคะ อันนี้ก็คือกรณีที่ฟังก์ชันมีการรับค่านะคะ ขยายตรงนี้นิดนึงเนาะ มีการรับค่าและมีการคืนค่านะ มีทั้งรับและก็มีทั้งคืนนะคะ อันนี้ก็คือ complex ที่สุดและซับซ้อนที่สุดแล้วนะคะะเวลาสอบนะคะ อาจารย์จะเน้นให้ออกข้อสอบตรงส่วนฟังก์ชันที่มีการรับค่าและคืนค่านะคะ ย้ำนะคะ เวลาสอบจะเน้นนะคะ ให้ฝึกการใช้กรณีนี้เป็นหลักนะคะ ก็คือจะมีการรับส่งค่า แล้วก็มีการคืนค่าออกมานะคะะทีนี้จากโจทย์นะคะ ลักษณะของโจทย์นะคะะอย่างเช่นตัวอย่างที่เราทำไปแล้วนะอาจารย์เอาตัวอย่างเก่ามานะคะ เพราะเดี๋ยวเราต้องมาฝึกตัวอย่างใหม่กันนะคะอ่ะอันนี้ก็คือฟังก์ชันคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมนะ square area เนาะ แล้วคืนค่าเขียนฟังก์ชันคำนวณนะ แล้วให้คืนค่าผลลัพธ์ออกมาแสดงข้างนอกฟังก์ชัน ถ้ามีการเขียนโจทย์ลักษณะอย่างเงี้ยนะคะ ต้องทำให้ครบนะคะ นะคะ พยายามทำให้ครบนะคะ เพราะว่าเขียนไว้ชัดเจนนะคะว่าแสดงว่ามันจะต้องมีการรับค่าเข้าไปคำนวณในฟังก์ชัน แล้วรับไม่พอนะคะ ต้องมีการคืนค่าผลลัพธ์ออกมาแสดงข้างนอกด้วยนะคะ คำว่าแสดงข้างนอกก็คือนะคะ การปริ้นนะคะ ที่ตรง main code นั่นเองนะคะ โอเค ทีนี้พอเราเห็นโจทย์อย่างนี้ปุ๊บนะคะ เราก็มาเลยนะคะ อย่างแรกก็ต้อง define the function ก่อนนะคะแล้วก็ทำการ call the function นะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คือ main code อยู่ตรงนี้นะคะนะจะเป็นอย่างนี้นะคะ เพราะนั้นนะคะ เราก็เอาง่ายๆนะคะ ว่าเราทำทำการคำนวณพื้นที่สี่เหลี่ยมนะคะ เพราะนั้นคือสิ่งที่ลูกต้องเข้าใจก็คือว่าพื้นที่สี่เหลี่ยมคำนวณยังไงนะคะ ซึ่งพื้นที่สี่เหลี่ยมมันก็คือการเอากว้างคูณยาวใช่ไหมคะนะ width นะคะ ไปคูณกับ height นั่นเองเนาะ อันนี้คือพื้นที่สี่เหลี่ยม ถูกไหมคะนะกว้างคูณยาวนะพื้นที่สี่เหลี่ยมผืนผ้าเนี่ยนะนะคะก็จะเป็นอย่างนี้เนาะเพราะฉะนั้นนะคะเราก็มานึกว่าเราจะ ตั้งชื่อตัวแปรว่าอะไรนะตั้งชื่อฟังก์ชันว่าอะไรนะคะสมมุติก็เอาง่ายๆคราวนี้ก็อาจารย์ก็จะเขียนว่า print เพราะเขาบอกว่า print คำสั่ง print นะคะมีการคืนค่าออกมาแล้วมา print ข้างนอกฟังก์ชัน คำว่า print ข้างนอกฟังก์ชันก็คือมา print ที่ main code นะเพราะนั้นเราก็จะทำการ print print ผลจากฟังก์ชันนี้ค่ะนะคะทีนี้ฟังก์ชันนี้เราก็จะตั้งชื่อว่า square นะคะตั้งชื่อให้มันสื่อเนาะ ก็อย่างที่บอกนะคะถ้าหากว่าไม่ไม่รู้ว่าจะใช้ศัพท์ภาษาอังกฤษอะไรนะคะนึกไม่ออกก็อนุญาตให้เปิด Google Translate ได้นะคะอ่านะคะฟังก์ชันนี้นะคะเราก็จะให้ชื่อว่า square นะคะอ่านะคะแล้วก็เราจะมีการส่งค่าเข้าไปนะคะทีนี้อาจารย์จะไม่ทำการรับค่าใดๆนะคะนะเราจะส่งค่าเข้าไปง่ายๆนะคะ ส่ง width เป็นห้านะคะ height เป็นสามเข้าไปอย่างนี้นะคะนะ ทีนี้นะคะพอมาตรงนี้ปุ๊บนะคะเราก็ต้องมา define ฟังก์ชัน square เวลาขั้นตอนในการทำพยายามทำลักษณะ step อย่างนี้นะคะนะมาเขียน main code ก่อนนะคะแล้วค่อยกลับไปเขียนฟังก์ชันนะคะ อ่ะเพราะฉะนั้นเราต้องรับค่าสองค่าเนาะเป็น width กับ height นะนะคะรับค่ามาสองค่าแน่ๆส่งไปสองรับไปสองนะคะดูให้ตรงว่าเราต้องการอะไรกับอะไรนะคะอ่ะทีนี้ตรงนี้ค่ะเวลาการ return ก็ return มาเลยนะคะ return ค่าผลลัพธ์เลย return ค่าเป็นอะไรก็แล้วแต่เป็น boolean เป็น int เป็น float เป็น string ได้ทั้งนั้นแหละนะคะะแต่ว่าคืนมาก็คืออันนี้จะคืนมาค่าเดียวนะคะเพราะนั้นเราก็เอาสิ่งที่เรารับมาก็คือ w นะคะมาคูณกับ height ได้เลยนะคะแค่นี้เองนะคะมันไม่ได้ยากอะไรนะคะ คือความยากมันมีนะคะแต่มันจริงๆมันยังไม่ถึงเพราะว่าเดี๋ยวพอเราเรียนรู้เรื่อง data structure ที่ยากขึ้นของ Python นะคะเราจะต้องมาเขียนฟังก์ชันตรงนั้นแหละมันจะยากขึ้นเรื่อยๆนะคะ ทีนี้นะคะเอาแค่นี้ก่อนอันนี้ก็ง่ายมากเลยนะคะ แค่นี้เองนะคะเพราะนั้นคำตอบก็จะมาเป็นสิบห้า นะคะอย่างนี้นะ